ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงวันที่น้องแถวได้ไปตะลุยห้าร้านอร่อยตัวจี๊ดรอบองค์พระ ใครจะมาเดินเล่นรอบๆองค์พระ save คลิปรอได้เลย มาเริ่มกันเลยที่ร้านแรกร้านเก๋สุกี้อาหารตามสั่ง คนได้ยินเสียงไรปะเสียงท้องร้องน้องแถวเอง ก็มันน่ากินนะมีทั้งสุกี้น้ำสุกี้แห้งและรวมมิตรน้องจุ้งน้องหมึกอะไรก็มีหมดนะ แถมอาหารตามสั่งเขาก็อร่อยอีกด้วย ขอบอกเลยว่าร้านเนี้ยเขาทำสุกี้ตามสไตล์สตรีทฟู้ดสุดๆร้านที่สองร้านเกาเหลาเลือดหมูเครื่องใน
น่ากินมากๆ
รู้ปะทำไมเกาเหลาถึงแพงกว่าก๋วยเตี๋ยว ก็เพราะชีวิตคนไม่มีเส้น ต้องจ่ายแพงกว่าเสมอ แต่ no จ้า ร้านนี้ราคาไม่แพง แถมน้ำซุปละมุนละไม เครื่องในไม่คาว หิวกันละสิสาวๆ โอ้ยว้าวว้าวเดินจำเอาจำเอาไปฝั่งตรงข้ามก็จะเจอกับร้านนี้เลย น้ำลายน้องแถวแทบไหลตำแซบคักขอนแก่นเอ๊ะ แต่นี่มันองค์พระปฐมเด้อ สายยำและส้มตำทั้งหลาย ดึกดื่นมาแซบที่ร้านได้เลยนะ แซบแน่นอน ดูเจคนสวยเขาใส่พริกกับปลาร้าสิ
อือหือ
โอ้ยอยากกินน้ำเดหิวของหวานกันนะเปล่า มานี่เลย มากินขนมครกแม่สงัดนครปฐม
จะกินนมครกดีจังแต่ตังไม่มีสงสัยจะอด จะกินมันมาตั้งนานนมครกโบราณโหกินตลบ
พ่อที่นี่เขาบอกเลยว่าหวานมันอร่อยแม่ต้องรีบมาเดี๋ยวนมครกเบอร์น้องแถวพูดเยอะจนเจ็บคอขอไปหาน้ำกินกันดีกว่าทุกคน จะกินไรถ้ามาองค์พระก็ต้องนี่ป้าร้านเลี้ยงจุยเลี้ยงจุยคืออะไรอะมันก็คือเครื่องดื่มสมุนไพรแบบจีนๆสมุนไพรจะอยู่ในนี้หลายตัวเลยสรรพคุณเหมือนยาเลยแต่อร่อย หวานเป็นลมขมเป็นยาแต่เลี้ยงจุยมีทั้งแบบหวานกับขมให้เลือกเลยนะ วันนี้เอาแค่ห้าร้านรอบองค์พระปฐมเจดีย์ไปก่อนนะครั้งหน้าไม่พลาดเอามาฝากอีกแน่เพราะร้านอร่อยเยอะมาก